NTV Channel.
ขอกล่าวสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องและอายุ 18 ปีขึ้นไปครับ วันนี้ 16 กันยายน 2564 ครับ กระแสหวยเด็ดหวยดังต่างๆ ทยอยเข้ามามากมาย วันนี้เรามาดูงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 ครับ ออกไป 75 และ 79 นะครับ งวดนี้มีอะไรบ้างมาดูกันครับ ไทยรัฐนะครับให้มาหลายตัวเลยนะครับ ตามนี้ ส่วนเลขที่ได้มาจากเพื่อนนะครับ 11 และ 99 ครับผม ใครชอบก็ตามนะครับ วันนี้ชัวร์ล่าง 16 กันยา 64 บอกว่า 1 มาแน่นอนนะครับ มาเทียบกับผลสลาก เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ลอตเตอรี่ตกถังพลังเงินดีนะครับ ให้ 1 มานะครับ ส่วนเลขปฏิทินก็ 5398 ไอ้ไข่ให้โชคพี่ด้วยนะ ขอบคุณครับ วันนี้ผมมาเลขนี้ครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ 1 ใบ ใครตามก็เชิญเลยนะครับ
NTV Channel.